สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆ มาจ่อมเบ็ดตกปลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามากันที่หมายฝายใหม่นะครับ ก็เป็นอยู่ในบริเวณแถวๆบ้านนี่แหละครับ วันนี้ไม่ได้ออกเดินทางไปไหนไกลบ้านเนาะ เพราะว่าบ่อน้ำมันปิดครับ <laughs> ไม่มีน้ำมันรถ <laughs> สิ้นเปลืองครับ ก็เลยหาหมายแถวๆบ้านนี่แหละ ก็มาลุ้นเอาเนาะ มีชาวบ้านคนอื่นๆเข้ามาตกปลาเหมือนกันนะ แต่ก็บ่นๆกันว่าไม่ค่อยได้ตัววันนี้ ระดับน้ำก็ลดลงไปเยอะแล้วครับ วันนี้ผมก็เอาเหยื่อเป็นตับหมูครับที่เหลือจากเมื่อคราวที่แล้วนะ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือไม่ ไปลุยกันเลย ผมลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะถ่ายทำนะ มีแดดแรงเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ค่อยร้อน อากาศกำลังสบายๆเชียว เรื่องของเรื่องการออกมาตกปลาของผมเนี่ย จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะได้ปลามากมายสักเท่าไหร่หรอกครับ อยากจะมาหาที่สงบสงบเงียบๆอยู่คนเดียวต่างหากนะ อยู่บ้านก็ท่าทางจะวุ่นวายอะไรก็คนเยอะ มาอยู่กลางทุ่งกลางนาแบบนี้แหละ สบายใจดี ไม่มีปฏิกิริยาเลย ลองขึ้นดูสิ โอ้โห เหยื่อยังอยู่อย่างเก่าเลย โอ้โห มีการวิบขึ้นมาให้เห็นตัว ท้าทายมาก บแม่นเหลือเกิน ลงหมายเลย ตรงที่มันออกนั่นแหละ ไม่อยู่ ตัวนี้ไม่อยู่ มาแล้วครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ ตัวแรกแหกหมานครับ โอ้โห รอเป็นนานเชียว <laughs> ที่สุดก็ได้ตัวนะ เอ๊ะ ไปหาตักน้ำที่ไหนเนี่ย น้ำก็อยู่ลึกเหลือเกิน มาลุ้นแต้มต่อไปกันครับเพื่อนๆ เสียงน้ำตกอาจจะดังรบกวนหน่อยนะครับ ผมจะพยายามพูดให้มันเสียงดังๆหน่อยนะ ตรงนี้น้ำแรงมาก ไม่หลุด แรงมาก อันนี้ก็มีแต่ขี้โคลน ลองช่องนี้ดูนะฮะ มีตัวหรือเปล่า น้ำแรงมากเลย คุณวิ่งไปเรื่อยเลย เอาละครับ ลากไปขนาดนี้ถ้าไม่อยู่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยเพื่อน มาแล้วไงไซส์ใหญ่ บักเป้งเลยทีนี้โอ้โหแบบนี้สิ ยอดไปเลยครับวันนี้ต้องใส่กระชังแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ในถังนี่ไม่อยู่แน่ ลองยื่นดูก่อนสาย พอจะหย่อนถึงน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ มาครับมาครับ แต้มที่สามได้ไหมครับ โอ้ ได้ครับผม ได้ตัวแล้วครับมาแล้วครับแต้มที่สามครับผมโอ้โห ยอดไปเลยไซส์พองามครับเพื่อนๆ โอ้ ไม่โดนครับ ได้ไหม ได้ตัวไหม ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> มันฟิตกว่าใครติดครับ มันโวย มีเพื่อนมาใหม่แล้วครับ <coughs> เพื่อนตกปลามาใหม่แล้ว นี่ก็ช่องเนี่ย ช่องอื่นแฮงขนาด น้ำแฮงขนาด เอาแล้วครับ โดนอีกหรือเปล่าครับ โดนครับ โอ้โห ติ้วติ้วติ้วเป็นลูกข่างเลย <laughs> แบบนี้ค่อยจะมันหน่อยเนาะ เงียบกริบเลยทีนี้ เหยื่อหมดหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ มันไส้นี่ทั้งนั้นเลยเนาะ ตัวใหญ่ๆ ก็บ่ค่อยมีนะ เหนื่อย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เอาละครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไหลมาเทมาแล้วครับ <laughs> ไหลมาเทมาครับ โอ้โห ชกไม่สมศักดิ์ศรีเลยตัวนี้ โดนเข้าลำตัวครับ ลำตัวก็เอาเนาะ ถือว่าได้ตัวแหละ <laughs> ตามสไตล์ของเรา เอาอีกแล้วครับ โอ้โห ลงเป็นโดนครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ชักสนุกแล้ว จ่อมลายนี่ก็ได้ครับ ลายเนี่ย ข้างผมเนี่ย อันนั้นก็เหียอยู่หน้ามา โอ้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้โห ไอ้ตัวขี้มาอี้มาอี้นี่ ก็ท่ากาวะ โอ้ย นี่โชว์กล้องก่อน
เพื่อนๆ ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ